สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lose Ez กันอีกครั้งนะครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้นะครับพี่ท็อปก็จะมารีวิวรหัสอันดับหนึ่งของประเทศนั่นเองเอออุปโลกขึ้นมาเองนะฮะก็เป็นรหัสพี่ท็อปเองนะครับผมคลิปนี้ก็มาอัปเดตรหัสกันนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าปกติแล้วพี่ท็อปก็จะอัปเดตของในรหัสนะฮะก็รีวิวทุกๆ สองถึงสาม เดือนนั่นเองนะครับทุกคนก็ครั้งนี้ก็มาอัปเดตของใน ไอ ดี กันหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับผมคือ ไอ ดี เนี้ยก็เป็น ไอ ดี วี แปด ตึงๆนั่นเองนะครับทุกคนอยากกดให้ดูมากเลยนี่นะฮะทุกคนก็เป็น ไอ ดี วี แปด แต่ผมขอไม่บอกนะว่าเติมไปเท่าไหร่อ่ะเออขออนุญาตแบบหมกเม็ดหมกเม็ดนิดนึงนะครับทุกคนก็เติมไปหนักอยู่นะฮะแต่หลายๆคนคงไม่เห็นพี่ท็อปหน้าแดชบอร์ดนะเพราะว่าพี่ท็อปซ่อนเอาไว้นะครับผมก็คือไม่มีใครรู้หรอกว่าพี่ท็อปเติมไปเท่าไหร่นะฮะขออนุญาตกักไว้ก่อนละกันและก็นะครับทุกคนสำหรับตอนนี้นะของใน ไอ ดี นี้นี่คือแบบว่าเบิ่มเบิ่มเลยเพิ่มเข้ามาคือแบบคือลือคือลือนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะก่อนอื่นเลยตอนนี้ก็ยังใช้ชื่ออะไรเนี่ยผมหลีเฮียนะฮะเออแล้วก็ตอนนี้อยู่แรงแดงสี่ดาวนะครับแต้มก็ ห้าพันสามร้อย นะซีซั่นนี้ไม่ได้ดันแรงแกนนะครับทุกคนขออภัยด้วยละกันนะครับผมก็สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับก็เป็น ไอ ดี ที่ขึ้นแกนมาเกือบทุกซีซั่นเลยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมก็คือตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเนี่ยจนถึงซีซั่นสามสิบแปดนะครับทุกคนพี่ท็อปก็แกนมาโดยตลอดนะเพิ่งจะมีช่วงซีซั่นสามสิบเก้าขึ้นไปนะฮะพี่ท็อปไม่ว่างเล่นก็เลยแกนบ้าง master บ้างอะไรทำนองนี้นะครับทุกคนแต่ก็เป็น ไอ ดี ที่บอกเลยว่าโคตร rare นะครับทุกคนคือเป็น ไอ ดี แบบตั้งแต่สมัยซีซั่นแรกๆเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรานะไปดูของใน ไอ ดี กันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะนี่โอ้โหชุดชุดเซ็ตนะทั้งหมดเลยชุดนะฮะทุกคนแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ชุดเออนะฮะโอ้โหคำว่าชุดนี้เยอะเหลือเกินขออภัยคือไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรเหมือนกันนะครับแล้วก็นี่หมวกแปดร้อยสิบสี่ผ้าปิดปากนะฮะหกร้อยลายเพนหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็เสื้อ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ตัว แล้วก็กางเกง หนึ่งพันเจ็ด ตัวนะครับผมรองเท้า เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วก็มีชุดที่ยังไม่เปิดอีกโอ้โหหลักร้อยนะครับทุกคนคือแบบเบิ่มๆนะฮะเดี๋ยวพี่ท็อปไปเริ่มให้ดูชุดทั้งหมดใน ไอ ดี กันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะใครดูไม่ทันก็ stop ได้นะครับทุกคนแล้วก็พี่ท็อปอยากให้น้องๆนะประเมินให้หน่อยว่า ไอ ดี เนี้ยเนี่ยคือแบบคุ้มไหมกับที่เติมไปแบบโอ้โห สี่ห้า ล้านเพชรอะไรทำนองนี้นะครับทุกคนก็ ฝากบอกด้วยละกันนะครับผมโอเคนี่ก็เดี๋ยวเรานะเลื่อนดูชุดกันเลยดีกว่านะไอชุดสีแดงพวกนี้คือของแรนะส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยกลับมาขายสักเท่าไหร่นะครับทุกคนก็คือเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอพวกชุดแบบเนี้ยไม่ค่อยกลับมาขายนะนานๆที ไอชุดแรมเพจอันนี้ตั้งแต่มันมาจนปัจจุบันเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นกลับมาขายเลยนะชุดนี้ก็เหมือนกันนะครับทุกคนชุดบูย่าเดย์สองพันยี่สิบเอ็ดก็ยังไม่เคยกลับมาขายเหมือนกันอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับทุกคนแพ็คคอบบ้านะฮะก็ยังไม่เคยกลับมาขายเช่นกันนะครับทุกคนแล้วก็นี่นารูโตะชุดนารูโตะเอ้ย ทำไมมันมีสามชุดวะตอนนี้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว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 ก่อนมาดาระมันอยู่นี่เว้ยเฮ้ย แม่เราจะพลาดไปได้อย่างไร เออเราจะพลาดไปได้อย่างไรมาทุกคนเดี๋ยวเราสุ่มมาดาระกันเลยดีกว่านะครับผมก็คือกิจกรรมนี้โอ้โหตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาเลยนะโคตรนานมาดาระนะฮะใช้โทเค็นสองร้อยห้าสิบเก้าเพื่อที่จะไปแลกตอนนี้ผมมีสามสิบเจ็ดโทเค็นมาทุกคนสุ่มกันเลยละกันนะสิบครั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรยังไงจ้าพ่อรูปหล่อ ไปรัวๆยังไง มาไหมมาดาระออกก่อนหรือเปล่าออกก่อนได้ไหมโอ้โหเกลือฮะ เกมค้างฮะทุกคน จะรั่วว่ะอะไรกันครับนี่โอ้โหเกมเอาอีกแล้วเล่นในคอมนี่ค้างบ่อยๆมาครับทุกคนกลับเข้าเกมมาอีกครั้งครับผมสุ่มกันต่อโอ้โหแม่สุ่มของทีไรมันค้างทุกทีเลยไม่อยากได้ตังค์ใช่ไหม จี เอ็ม จี เอ็ม คือแบบรวยแล้วไม่อยากได้แล้วอะไม่อยากให้เสียเพชรว่างั้น โอ้โหจะรั่วกับ จี เอ็ม ว่ะทุกคน จะรั่วจริง สุ่มของทีไร ค้างทุกทีครับผมหลายๆคนอาจจะเคยสังเกตนะพี่ท็อปสุ่มของทีไรมันค้างทุกทีไม่เคยมีครั้งไหนไม่ค้างนะฮะ เอ้ยเอ้า ได้ครบแล้วเอ้าโอ้โหแจ็คพอตมาดอกสุดท้าย ทุกคนฮะ แจ็คพอตมันดันมาดอกสุดท้ายพอดีแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแลกมาดาระกันเลยดีกว่านะครับผมดี โอ้โหตึงตึง อะไรกันโอ้โหซูซานโอโอ้โหเฮ้ยทุกคน เดี๋ยวผมต้องไปรับซูซานโอของมาดาระด้วยนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราเปิดชุดก่อนเลยละกันอ่ะโอเคเฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเราจะไปแลกซูซานโอขออนุญาตแลกเอออันนี้ไม้ตียุงใช่ไหมอ่ะโอเคแลกไปก่อนเลยไม้ตียุงของมาดาระนะฮะโอเคไปตึงๆโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปรับซูซานโอของมาดาระกันเลยดีกว่า อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ยลืมชื่อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่โอ้โหเสียงดังลั่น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 โอ้โหรับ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 ก่อนโอ้โหเสียงโคตรลั่นหูเกือบแตก หูเกือบแตกครับทุกคนช็อตเมื่อกี้อือหือ อะไรวะเนี่ยโอ้โห โอ้ my god โคตรเอา ยังเอาอ่ะดูดิเออหือ ตึงตึงสวมใส่เลยครับทุกคน โอ้โหเดี๋ยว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 ออกก่อนออกก่อนก็คือไอ้ท่าเมื่อกี้นะครับถ้าเรามีเซตอะไรสักอย่างเนี่ยเมื่อกี้หลายๆคนอาจจะสังเกตเห็นนะถ้าเรามีสี่ชุดนะฮะแล้วก็สามารถรับท่าเมื่อกี้ได้ฟรีๆเลยนะครับทุกคนเออมันกดหน้าล็อบบี้ได้ป่าวะ กดไม่ได้ครับผมโอ้โหเสียดายเดี๋ยวค่อยไปกดในย่านคนชิวนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราไปรีวิวชุดกันต่อนะฮะ อันนี้ชุดมาดาระก็มาแล้วครับผมนี่ เบิ่มเบิ่มว่ะ เฮ้ยไปทุกคนเดี๋ยวเราเลื่อนลงกันต่อนะครับผมได้ชุดมาดาระแล้วก็คุ้มแล้วนะฮะชีวิตนี้โอเคไปเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อ อันนี้ชุดอิทาจิแล้วก็อันนี้ซาสึเกะอันนี้นารูโตะนะแล้วก็อันนี้ชุดบูล็อกชุดบูล็อกพี่ท็อปมีชุดเดียวอะ อีกชุดซื้อไม่ทันฮะขออภัยนี่โอเคไปทุกคนเลื่อนกันต่อ ไป let's go let's go คือแบบอย่างเยอะอะเดี๋ยวพี่ท็อปจะกดให้ดูเฉพาะของที่มัน rare ๆละกันนะครับทุกคนเอออันนี้ชุดเพนนะครับแล้วก็มินาโตะนะครับผม ทำไมมันมาอยู่ด้านล่างวะโอ้โหเพนมาอยู่ด้านล่างเฉยอะไรเนี่ยน้อยใจนะเนี่ยอุ้ยอันนี้อ๋อมีคาคาชิด้วยนะครับลืมลืมลืมตอนนี้ชุดนารุโตะรู้สึกว่าพี่ท็อปจะขาดแค่โอบิโตะและก็ ไอตัวงูอ่ะและก็ เออมันชื่ออะไรนะซากุระนะครับทุกคนขาดสามชุดตอนนี้ก็ อนาคตจะขาดแค่ซากุระตัวเดียวนะครับทุกคนโอเคไปเลื่อนกันต่อนะครับทุกคนอันนี้สักลาวาครับผมอันนี้ก็เป็นสัตว์ในตำนานนั่นเองนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นแพ็คเอ่อลืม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 ชื่อลืมชื่อนะฮะอันนี้เป็นแพ็คอิโนสุเกะนะครับผม มีแต่ของตึงๆอันนี้ทันจิโร่นะครับทุกคนทันจิโร่เอ่อแต่หน้าตาหน้าตาแม็กซิมนะฮะ <laughs> ซาสึเกะนี่พอได้อยู่นะไอซาสึเกะนี่แบบเอ้ยไม่ใช่ซาสึเกะอิโนสุเกะนี่ก็พอถูๆไถๆได้อยู่แต่ทันจิโร่นี่มึงหน้าตาแม็กซิมมึงมาไงเนี่ย <laughs> โอเคไปกันต่อทุกคนอันนี้ก็ของ rare ของ rare นะฮะเออเป็นแพ็คเออเขาเรียกว่าเป็นแพ็คพระเจ้านะครับทุกคนเออแพ็คพระเจ้าของจีนนะฮะก็ผมมีแค่สามมันมีสี่มั้งมีของผู้หญิงอีกชุดหนึ่งนะครับทุกคนของก็คือมีมีครบเออพูดตามตรงพูดแบบนี้ดีกว่าจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับทุกคนโอเคไปเรื่องกันต่อนะครับผม คลิปนี้บอกเลยว่าพี่ท็อปนี่พูดกันเหนื่อยแน่นอนนะครับพูดทั้งคลิปนะครับทุกคนอันนี้แพ็คจิ้งจอกแดงและก็อันนี้แพ็คซามูไร อันนี้ก็เป็นแพ็คสกาเลตบาร์อันนี้ก็เป็นแพ็คบาวันนะครับทุกคนหัวบาวันหัวบาวันนะฮะแล้วก็ไปกันต่อครับทุกคนอันนี้ก็เป็นแพ็คกระต่ายลวงตานะครับผมอันนี้ของ rare หมดเลยนะนานๆกลับมาทีอันนี้นี่ โคตร rare ครับทุกคนผมพูดตามตรงว่าชุดนี้โคตร rare คือกลับมาขายแค่ครั้งเดียวนะครับทุกคนหลังจากนั้นก็ไม่มาอีกเลยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็รู้สึกว่ามาจากพาร์ทมั้งถ้าพี่ท็อปจำไม่ผิดนะอันนี้เป็นชุดของพาร์ทนะครับทุกคนอันนี้ก็พาร์ทเช่นกันอันนี้ก็พาร์ท อันนี้เออลืมลืมลืมเป็นแพ็คหัวฟ้านะครับทุกคนลืมแล้วว่ากลับมาขายครั้งล่าสุดเมื่อไหร่อันนี้ก็เป็นชุดบอลแปดปีนะครับทุกคนไปกันต่อไปกันต่อ หาชุด rare ๆก่อนละกันนะครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้พูดกันปวดกรามแน่นอนคือชุดมันเยอะเกินอ่ะทุกคนแปดร้อยอ่ะแปดร้อยชุดอ่ะเออคือแบบอุปโลกตัวเองเป็นอันดับหนึ่งของประเทศคือแบบไม่เกินจริงอ่ะจริงบอกเลยไม่เกินจริงไปทุกคนไปกันต่ออ่าอันนี้ของดีไซตามะครับผมเอออันนี้ไม่กลับมาขายแน่นอนนะครับไปต่อไปต่อเหนื่อยแล้วตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับทุกคนอันนี้ยังไม่ได้ครึ่งทางเลยนะจะบอกให้ไปกันต่อไปกันต่ออ่าอันนี้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็กลับมาขายครั้งล่าสุดน่าจะประมาณสามปีที่แล้วหรือเปล่าผมก็ลืมอันนี้ก็ของดีเช่นกันนะครับทุกคนนี่อันนี้ก็ แรอันนี้กลับมาขายล่าสุดน่าจะห้าปีที่แล้ว <laughs> อันนี้ผมพูดจริงนะเว้ยทุกคนไอชุดเนี้ยไอชุดเนี้ยเนี่ยเนี่ยไอไอเซตเนี่ยไอเซตสีฟ้าสีแดงสีเหลืองสีม่วงเนี่ยกลับมาขายครั้งล่าสุดประมาณห้าปีที่แล้วเว้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับทุกคนแล้วก็ผมมี airboard ของมันด้วยนะน่าจะเป็นชิ้นเดียวในเซิร์ฟด้วยนะครับทุกคนคือรู้สึกว่า เออมันต้องใช้เพชรเยอะที่สุดในในเซิร์ฟอะถึงจะได้ airboard หนึ่งอันเดี๋ยวพี่ท็อปให้ดูแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่ามันมันให้ใช้ใช้เพชรกับกิจกรรมของไอไอชุดนี้แหละนะครับทุกคนก็ถึงจะได้ airboard นะแต่ต้องเป็นอันดับหนึ่งด้วยนะถึงจะได้นะครับนานแล้วผมก็ลืมเดี๋ยวให้ดูนี่ทุกคนอ่านี่กล้ามทองลืมแล้วมาล่าสุดวันไหนโอเคอันนี้ก็ของ rare อันนี้นานๆก็มาทีเหมือนกันอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลย ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับทุกคนว่าชุดนี้นี่มาครั้งล่าสุดเมื่อไหร่อันนี้แพ็คสควิดเกมนะไปทุกคนไปกันต่อเลื่อนเลื่อนเลื่อนอ่าอันนี้เซนอิสึ แต่หน้าแม็กซิมนะครับอันนี้ก็เออ <laughs> เทนเกนนะฮะทุกคนหน้าแม็กซิม เอ้ย ท้อว่ะเห็นหน้าแม็กซิมแล้วผมท้อทุกทีเลยแหม่น่าจะหวานไปไหนไปทุกคนเลื่อนกันต่อครับผมคืออันนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยมั้ง อันนี้ก็ของ rare นะครับทุกคนเป็นแพ็คของดีเจนะดิมิทรี ไปทุกคนเลื่อนต่อครับผม ไปกันต่อยาวๆไปกันต่อเรื่อยๆอ่าอันนี้ก็ตึงๆเลยอันนี้ก็ลืมเหมือนกันว่ากลับมาขายครั้งล่าสุดเมื่อไหร่นะครับทุกคนใครจำได้ก็คอมเมนต์บอกพี่ท็อปได้นะฮะไปทุกคนเลื่อนเลื่อนเลื่อนเดี๋ยวเสร็จชุดผู้ชายแล้วก็ไปดูชุดผู้หญิงกันต่อนะครับทุกคน ไปครับผมอ่ะโอเคใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วอ่าโอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนตัวละครผู้หญิงนะเพื่อความที่แบบว่าจะได้ดูง่ายๆหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะชุดผู้ชายหมดแล้วนะครับไปทุกคนขออนุญาตเปลี่ยนตัวละครก่อนเป็นตัวละครผู้หญิงนะฮะโอเคไปครับผม ชุดผู้หญิงก็เบิ่มเบิ่มเช่นกันชุดผู้หญิงนี่บอกเลยว่าไม่แพ้ชุดผู้ชายนะเว้ยเออคือแบบเบิ่มเบิ่มคือลือคือลือทั้งนั้นน่ะคือผมคัดสรรมาเรียบร้อยแล้วอันไหนแบบเบิ่มเบิ่มเอาหมดนะฮะอันไหนแบนๆเรียบๆนี่ไม่เอาบอกเลย นี่ไอ้อันนี้หลุดหลุดมาได้ไงเนี่ยมันแบนอะไรขนาดนั้น <laughs> โอเคไปทุกคนเลื่อนกันต่อส่วนใหญ่ชุดผู้หญิงก็ มีคู่คู่กับผู้ชายนั่นแหละนะครับทุกคนก็น้อยกว่าผู้ชายนะก็คือ ไอ ดี ผมเน้นผู้ชายนะครับไม่ค่อยเน้นไปทางผู้หญิงสักเท่าไหร่ชุดผู้หญิงก็คือไม่ค่อยได้เปิดอ่ะพูดตามตรงก็คือไม่ค่อยได้เปิดนะครับจะเก็บไว้ในคลังซะมากกว่าโอเคเนี่ยชุดผู้หญิงนี่ใกล้หมดแล้วนะครับตอนนี้ ใกล้หมดแล้วจริงๆนะครับทุกคนอ่ะอ่ะผมเลื่อนให้ดูเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผ่านมาได้ไงนี่ ชุดเนซึโกะเออ แปลกๆว่ะตัวมันสูงเกินอะ <laughs> เออตัวมันสูงเกินอะแปลกๆไม่ไหวเว้ยไปเลื่อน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 ชุดผู้หญิงจะหมดแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ ไปไปเลื่อนไปอ่ะโอเคชุดผู้หญิงหมดแล้วนะครับทุกคนก็เปลี่ยนตัวกลับไปผู้ชายเช่นเคยเดี๋ยวให้ดูในส่วนของหัวผู้ชายหน่อยละกันนะฮะก็นี่อันนี้เป็นหัวราชามงกุฎทองคำนั่นเองแล้วก็อันนี้เป็นหัวย้อมแมวนะครับทุกคนหมวกปีกจอมมารนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะก็ของแร่ๆก็เยอะแยะมากมายนะครับทุกคนก็ใครดูไม่ทันว่าชุดไหนไม่มีชุดไหนมีอันนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ท็อปได้นะก็หรือใครดูไม่ทันจริงก็กดหยุดนะฮะเออบอกตามตรงกดหยุดทุกสิบวินะครับผม <laughs> จะได้ดูทันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับชุดเดี๋ยวเราไปดูคอลเลกชันกันต่อดีกว่าอุ๊ยอันนี้กระเป๋า อันแน่ไหนอุ๊ย เฮ้ยเฟี้ยวว่ะเฮ้ยเฟี้ยวว่ะเฮ้ยเฟี้ยวกว่ากระเป๋าซีซั่นหนึ่งอีกนะเนี่ยเอาดีเฮ้ย เอาเรื่องนะฮะทุกคนเอ้ยพูดตามตรงว่าเอาเรื่องอ่ะแสดงในล็อบบี้ทุยล็อบบี้เลยแล้วกันอันนี้อะไรเนี่ย เอออันนี้กล่องดวงใจนะเดี๋ยวเลื่อนดูกระเป๋าก่อนละกันอุ๊ย เฮ้ยอันนี้ก็เฟี้ยวดีนะของการะนะครับทุกคนเออตอนนี้ Free Fire ของเรายังไม่มีชุดการะนะฮะไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าการะนี่ main ผมเลยนะเว้ยจะบอกให้เออ เอ้ยอ๋ออันนี้อุ้ยสี่แขนว่ะทุกคนตึงตึงตึงโอ้โหสยองว่ะอันเนี้ยสยองว่ะเลเวลสองเนี่ยผมสยองเลยนะเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยกระเป๋าโอ้โหจะรั่วไปทุกคนเลื่อนต่อเลื่อนต่อ let's go let's go คือมันเยอะเกินอ่ะบอกเลยคลิปนี้มีครึ่งชั่วโมงอ่ะ <laughs> หยอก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 เอ้ยนี่ไปไปทุกคนเลื่อนครับผมใครดูไม่ทันก็กดหยุดเอานะครับทุกคนของแรๆก็เยอะเช่นกันนะครับนี่กระเป๋าคือกระเป๋ามีสองร้อยกว่าแล้วก็กล่องดวงใจก็สองร้อยห้านะครับทุกคนนี่ไปเลื่อนไปครับผม เฮ้ยเหนื่อยบอกตามตรงว่าเหนื่อยนะครับทุกคนรีวิวรหัสทีไรเหนื่อยทุกทีผมอยากแจกแจกให้มันจบไปนะฮะจริงบอกตามตรงเลยอ่ะไปทุกคนเลื่อนกันต่อเลื่อนกันต่อครับไปต่อครับผมไปต่อครับนี่ let's go เลื่อนไปเลื่อนไปก็อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่มล่มมันมีล่มอันแรอันนึงเว้ยมันมีของแรอยู่เว้ยทุกคนไหนวะ อยู่ใส่เนาะล่มแรผมล่มซีดขออนุญาตขออนุญาตอ่าอยู่นี่นี่ของแร ของแรแล้วก็ไม่มีอีกแล้วนะครับทุกคนเออแรกว่าเอซุสอีกบอกตามตรงอันเนี้ยอันนี้มาก่อนเอซุสนะแล้วก็แรกว่าเอซุสด้วยน้อยคนจะมีเอซุสเนี่ยคือส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แบบสัก เออห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีนะอันนี้น่าจะสัก หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีนะครับทุกคนโอเคไปอันนี้เป็นท่า ท่าโดดร่มนะครับทุกคนเป็นเอ่อสกายไดนะฮะโอเคตึงๆเลยนี่นะฮะโอ้โหรถทองเฟี้ยวๆมังกรนี่โอ้โหอันนี้พระเจ้าเดินดินเอ้ยไม่ใช่ดิเดินเวหานะครับผมอ่ะโอเคไปเลื่อนไปทุกคนสกายไดก็ผมไม่มีอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง อันนี่แหละไอเรือทองกับอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็อันนี้ airboard airboard อ่ะโอเคไปทุกคนเดี๋ยวผมให้ดู airboard อันที่ผมบอกว่ามีอันเดียวในเซิร์ฟให้ดูนะ ไปเลื่อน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 อยู่ใส่นออยู่ใส่นอสีม่วงสีม่วงนะครับทุกคนมันอยู่ในเกรดสีม่วงนะ ไหนวะ ลืมอ่ะ เอออ่านี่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 เออ เอ้ยเอ้ยไม่ใช่นี่อันนี้เอออันนี้เว้ยทุกคนอันนี้อันนี้อันนี้สะบั้นวิญญาณเนี่ย
Wow.
อันเดียวเพียวๆในเซิร์ฟผมกล้าพูดเลยผมกล้าพูดเลยใครมีเม้นรูปมา <laughs> เออคือมันเป็นกิจกรรมของไอชุดเนี่ยก็คือจำได้เลยว่ามันต้องใช้เพชรเยอะที่สุดอะต้องใช้เพชรในกิจกรรมนั้นเยอะที่สุดถึงจะได้มาแต่ว่าคนไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่นะครับทุกคนคือผมใช้ไปประมาณ ห้าหมื่น ได้มั้ง ห้าหมื่น เพชรคือผมก็ได้มาแล้วนะครับทุกคนได้ที่หนึ่งด้วยเออลืมแล้วนะครับมันหลายปีแล้วนะครับกิจกรรมนั้นประมาณ ห้าหก ปีนี่แหละนะครับผมลืมลืมลืม มา ท่าทางกันดีกว่าครับผมท่าทางตึงๆท่าปักธงใหม่ตอนแรกกูบอกไม่เอาแต่ก็หลุดมาจนได้นะฮะมันมีน้องมาคอมเมนต์ในคลิปตลอดเลยไหนพี่ท็อปบอกว่าไม่เอาครับท่าปักธงใหม่อ่ะไหนบอกไม่เอาไงแล้วนี่มาได้ไงมีได้ไงมีปักธงใหม่ได้ไง ขอโทษได้ไหมล่ะก็มันล่อตาล่อใจอ่ะอืมมันล่อตาล่อใจอ่ะมันจะอดได้ไงล่ะเออใช่ไหม เออมันล่อตาล่อใจอ่ะเนาะอันนี้ก็ท่า วี ไอ พี แปดนะครับทุกคนคือถ้ามันมี วี ไอ พี สิบห้าตอนนี้ผมก็ไปสิบห้าแล้วนะครับผม จริงๆ <laughs> โอเคไปเลื่อนเลื่อนเลื่อนครับทุกคนอ่าโอเคท่าทางก็คือไอ้พวกท่ากินปืนพวกเนี้ยคือมีทุกท่านะครับผมเดี๋ยวค่อยให้ดูแล้วกันเผื่อไม่เชื่อนะครับโอเคไปเลื่อนไปท่าทางรีวิวไปเรื่อยๆรีวิวไปเรื่อยๆนะครับผมเอ้ยอันนี้ท่าอะไรอ่ะ อันนี้ไม่เคยเห็นอันนี้ไม่เคยเห็น โอเคเอ้ยอันนี้ท่าใหม่ท่าใหม่เออเฟียวเฟียวเอ้ยขออนุญาตใส่ท่าใหม่ดิ ท่าเก่าๆเอาออกไปหน่อยละกันนี่โอเคไปทุกคนเลื่อนกันต่อครับผม คือตอนนี้ผมจะตายแล้วจริง คือเหนื่อยเหนื่อยรีวิวรหัสทีไรเหนื่อยทุกทีคือของมันเยอะคือของมันเยอะมันก็ดีเว้ยทุกคนแต่มันก็ไม่ค่อยดีตอนรีวิวรหัสอะเนาะ <laughs> โอเคไปเลื่อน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 ไปเลื่อนไปนี่ไอ้พวกนี้ก็เป็นท่าแรนะเออไม่มีขายแล้วนะครับทุกวันนี้อันนี้ก็ท่าเปิดตัว ตึงๆของอิทาจินะครับท่านี้เออแล้วก็มีท่านารุโตะอันนี้ด้วยก้าวหางตึงๆเลย อันนี้ก็แลมโบกินี่นะครับทุกคน แล้วก็มีอันไหนอีกอันนี้ Demon Slayer นะครับผมของแรของแรอันนี้ Devil May Cry นะครับทุกคนเออ Red Rock Baby เคยดูไหมมีมีใครเคยดูไหม <laughs> โอเคไปกันต่อครับทุกคนก็อันนี้แม็กคลาเรนนะครับผมก็ตามนี้นะของแรประมาณ สี่ห้า อย่างก็คือไม่กลับมาขายแน่นอนเพราะว่าเป็นของ collab นั่นเองแล้วก็อันนี้เป็นท่านี่แปลงร่างของอิทาจินะครับทุกคนอันนี้ของนารุโตะ เออเอ้ยอันนี้มีสามโอ้ยสามแบบนี่ว่ะเอาทำไมอิทาจิมีแบบเดียววะโอ้โหน้อยใจว่ะแล้วก็เอออันนี้ก็ท่าแรกท่าแรกนะครับทุกคนเอ้ยอันนี้ว่ะท่าแรกท่าแรกคืออันนี้เว้ยแล้วก็อันนี้ท่าสองส่วนท่าที่สามที่เป็นที่เป็นตัวอะไรสักอย่างผมไม่มีนะครับทุกคนก็ตามนี้แล้วก็ท่าเปิดตัวเนี่ยอันนี้เอ้ยไม่ใช่ดิท่าท่ายักษ์ใหญ่เนี่ยอันนี้คือผมมีอันเดียวเว้ยไอ้ที่เป็นกบผมไม่มีอ่ะผมพลาดคือผมซื้อซื้อชุด ไม่ทันนะครับทุกคนผมซื้อชุดเอ่อซากุระไม่ทันบอกตามตรงว่าพลาดแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะกลับมาขายนะก็รอดูเอานะครับทุกคนโอเคแล้วก็อันนี้ท่าวงท่าวิ่งช่างมันละกันท่าพิเศษอันนี้ก็มีครบนะครับแล้วก็ถ้ารูปโปรไฟล์โอ้โหติดท่าขออภัยครับผมรูปโปรไฟล์ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนไม่ต้องมาสนใจนะฮะก็แบนเนอร์ก็ไม่ต้องสนใจมาก เฮ้ยเฮ้ยมันมีอันนึงภูมิใจนำเสนอมาก อันนี้คือแบบของแรจัดใครมีคอมเมนต์รูปมาใครมีเนี่ย จริงบอกตามตรงใครมีเอ่อพื้นหลังอันนี้นะทองอร่ามคอมเมนต์รูปมาผมอาจจะเป็นคนเดียวในเซิร์ฟก็ได้ที่มีไอ้นี่นะครับทุกคนคือเหมือน จี เอ็ม เขาเอ่อบอกตามตรงว่า จี เอ็ม เขาทำหลุดมาแล้วกล่องมันบั๊กแล้วผมไปซื้อ จริงทุกคนกล่องมันบั๊กเว้ย มันมีครั้งหนึ่งน่าจะเป็นปีแล้วนะครับคือกล่องมันบั๊กมันมีกล่องขายสามสิบเพชรนะครับทุกคนผมซื้อไปประมาณร้อยกล่องแล้วผมเปิดได้มาแล้วก็อีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง จี เอ็ม เอาออกไปเลยนะครับทุกคนแล้วก็ผมอาจจะเป็นคนเดียวด้วยที่ได้นะครับทุกคนในวันนั้นแล้วก็อีกครั้งนั้นครั้งเดียวคือมันไม่กลับมาขายอีกแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ผมพูดผิดๆถูกๆก็ขออภัยด้วยนะลนฮะเออเหนื่อยด้วยนะครับทุกคนรีวิวรหัสเนี่ยบอกตามตรงว่าโคตรเหนื่อยคือของมันเยอะไงเออนะฮะ <laughs> โอเคแล้วก็พาหนะก็แลๆก็มีพวก Lamborghini McLaren อะไรทำนองนี้นะครับทุกคนก็คือมีครบแหละนะครับพวกของแร่ๆอะไรทำนองนี้คือมีครบ จริงมีครบจริงรหัสนี้ขายล้านหนึ่ง <laughs> หยอกเล่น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 โอเคแล้วก็เอ่อรถมอไซค์อันนี้ก็ไม่ค่อยมีของแร่ๆสักเท่าไหร่น่าจะมีอันนี้แหละแร่สุดแล้วนะครับทุกคน <laughs> โอเคไปอันนี้ก็รถกบไม่มีอะไรมากรถจิ๊บก็ไม่มีอะไรมากนะครับรถจิ๊บผมขาดรถจิ๊บทองแลกไม่ทันแล้วก็อันนี้กระบะกระบะก็ ประมาณนี้นะก็ไม่ค่อยมีอะไรมากก็มีกระบะแมวอยู่นะครับทุกคน <laughs> เนี่ยกระบะแมวเนี่ยเออกระบะแมวซิ่งนะฮะแล้วก็อ้าว ลืมลืมลืมร้อนร้อนร้อนนี่บิ๊กฟุตนะครับทุกคนบิ๊กฟุตก็ประมาณนี้ตุกตุกก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้ชิ้นทรงชิ้นส่วนไม่มีอะไรมากเอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อ่ะสุ่มเลยตุ้ม
Nope.
โอเค เกลือฮะโอเคประมาณนี้นะครับทุกคนของคือเนี่ยคือไม่รู้จะเก็บไว้ทำเพื่ออะไร จี เอ็ม ในเมื่อไม่เอาอะไรมาให้ผมแลกจะเก็บไว้ทำไม ใช่ไหมทุกคนคิดแบบผมไหมคือจะเก็บไว้ทำไมวะเนี่ยบัตรเปลี่ยนชื่อสิบสองใบอันนี้อะไรก็ไม่รู้นกระเบิด อันนี้อะไรก็ไม่รู้อุ๊ยอันนี้โอ้โหแสนกว่าชิ้น ทุกคนครับ ชิ้นส่วนความทรงจำแสนกว่าชิ้น เอามาทำไม เออ เอามาทำไมก่อนครับ จี เอ็ม เนี่ยลูกแก้วเก้าลูกไม่รู้จะแลกอะไรเหมือนกันไม่มีอะไรให้แลกแต้มแรงก็ โหเกือบล้านหยอกหยอกหยอกแสนสี่นะครับทุกคนเนี่ย คือมันไม่มีอะไรให้ผมแลกแล้วแบบ จี เอ็ม เอ้ยเนี่ยมันเหลือ หาอะไรมาให้แลกหน่อยได้ไหมอ่ะเฮ้ยเปิด เอ เค กันหน่อยดีกว่าครับทุกคนถาวรมา มันยังไม่ให้ถาวรคิดเอานะ <laughs> เนี่ยแล้วก็มีของที่ผมยังไม่เปิดอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนดูดิ คือแบบเบิ่มเบิ่มครับผม เห็นปะ เนี่ยคือแบบคือลือเบิ่มเบิ่มเลยนะครับทุกคนบอกเลยคลิปนี้มีสามสิบนาทีจริงนี่ยังไม่ไม่ได้รีวิวปืนนะเว้ยอันนี้ผมบอกเลยว่าตอนนี้ยังไม่ได้รีวิวปืนเลยนะเนี่ยชุดเนี่ยโอ้โหเหลือๆเว้ยทุกคนเหลือๆเหลือๆครับชุดผู้หญิงส่วนใหญ่ยังไม่ได้เปิดนะดูดิลองสังเกตดูนะครับทุกคนส่วนใหญ่จะเป็นแค่ชุดผู้หญิงนะครับคือผมขี้เกียจเปิดนะครับมันลกมันลกอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็บัตรคูณสอง อี เอ็กซ์ พี สี่พัน วันเกมปิดพอดีนะครับทุกคน <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูปืนกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับคลังอาวุธนี่ ขออนุญาตนำเสนอของแรที่สุดในเกม Free Fire ของ ไอ ดี อันดับหนึ่งนะครับผม ดูเบิ่งครับทุกคนเบิ่งเบิ่งเลื่อนเลื่อนเลื่อน เลื่อนไปเลื่อนไป Let's go ทุกคนนี่เบิ่ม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 โอ้โหระมงระเบิดไอวงไอวอโอ้โหดูปืนแต่ละองค์นี่ทรงเครื่องจะจัดคือถามว่าปืนในเกมเนี่ยผมมีครบไหมไม่ครบครับแต่ผมกล้าพูดเลยว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมมีหมดเลยนะครับทุกคนผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดในเกมเลยนะครับคือผมมีหมดเลยนะครับที่ไม่มีอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเออจริง อ่ะเลื่อนไปขนาดปืนยังเลื่อยทุยขนาดปืนยังยังเลื่อย กูจะไปเลื่อยอะไรใครวะ <laughs> โอเคขนาดปืนเนี่ยยังเลื่อนกันเหนื่อยนะครับทุกคนดูดิ โอ้โห ไอวออีกโอ้ย มันจะเยอะอะไรขนาดนั้นเนี่ยเนี่ยประมาณนี้นะครับทุกคนที่ผมไม่มีนะครับประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนี่ยของที่หมดอายุประมาณนี้แล้วก็นี่ของสีแดงคือ เบิ่มเบิ่มครับผมเดี๋ยวให้ดูปืนอัพเวลแล้วกันส่วนใหญ่ก็คือมีครบหมดแหละนะครับปืนอัพเวลก็คือมีหมดเลย อันไหนที่แบบว่าเกมเอามาขายผมเอาหมดยกเว้นไอ้กระบอกนี้เมื่อไหร่จะมาอยากได้มากเลยอยากได้ท่าดูดิท่ามันโคตรเท่เลยอะ ทุกคนดูดิดูท่ามันเนี่ย โหคือแบบท่าอย่างเท่อะ โอ้โหดู ดูท่ามันนะทุกคนโคตรเท่คือมีมีหมดทุกกระบอกยกเว้นกระบอกนี้กระบอกเดียวนะครับทุกคนแล้วก็อัพเวลเต็มด้วยนะครับผมเวลเจ็ดเวลแปดก็อัพเต็มหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับปืนปืนนี่รีวิวเร็วไปหน่อยขออภัยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมเผื่อใครแบบอยากแบบโอ้โหบุญตาเว้ยพี่ท็อปอะไรทำนองนี้นะผมก็บุญตาเหมือนกันนะครับทุกคนไม่คิดว่าตัวเองจะเติมอะไรได้ขนาดนี้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการรีวิวรหัสในครั้งนี้คือแบบ เยอะเยอะนะครับทุกคนเยอะและก็โคตรเหนื่อยนะครับผมบอกตามตรงเลยเหนื่อยจริงการรีวิวรหัสแต่ละครั้งเนี่ยโหแต่ละองค์นี่แบบ เติมไปได้ยังไงเนี่ยผมเนี่ยผมเติมไปได้ยังไงเนี่ยไม่เข้าใจเลยเกมไม่เข้าใจ จี เอ็ม คือ ผมเติมได้ยังไงครับผมเออบอกผมหน่อยได้ไหมขอเงินคืนได้ไหม ขอ refund ได้ไหม <laughs> โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นคลิปแนวไหนก็รอติดตามรอรับชมได้เลยส่วนคลิปนี้โคตรเหนื่อยเพราะว่าของโคตรเยอะนะครับทุกคนใครคิดว่าเอ่อสี่ล้านเพชรที่พี่ท็อปเติมไปเนี่ย คือคุ้มหรือเปล่านะครับผมสำหรับการเติมไปสี่ล้านเพชรก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ท็อปได้นะครับอยากรู้เหมือนกันนะครับทุกคนว่าคุ้มไหมก็คอมเมนต์บอกพี่ท็อปด้วยละกันนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย